ห้าของเล่นที่น่าสนใจวันนี้เราจะมารีวิวของเล่นกันซึ่งเป็นของเล่นที่ผมไปซื้อมาแถวโรงเรียนสมัยที่ผมเนี่ยเรียนอยู่ชั้นประถมนะเดี๋ยววันนี้ก็จะมีน้องสาวมารีวิวด้วยของเล่นห้าชิ้นที่เราเอามาก็จะมีนี่เลยปิกาจูมีนี่โต๊ะสนุกนะแล้วก็มีนี่ชุดครัวทางฝั่งของเบลมีอะไรมั่ง
รถ
เป็นรถตักดินแล้วก็อีกอันนึงคือรถแม็คโครนะนี่ก็เอาใจทั้งคนที่ชอบแนวรถของเล่นนะโดยเฉพาะรถแม็คโครเนี่ยน้องๆชอบกันมากแล้วก็นี่ชุดเครื่องครัวก็มีหลายคนที่ชอบเหมือนกันอย่างแรกที่เราจะมาแกะก็คือ <laughs> มันคือชุดของเล่นที่เป็นโต๊ะสนุกนะราคายี่สิบห้าบาทโว้ยนี่โต๊ะสนุกของเราเดี๋ยวเราจะมาประกอบกันนะเราได้ลูกสนุกมานี่แล้วก็มีลูกสีขาวอยู่ตรงนี้ด้วยก็จะใส่ยากนิดนึงเหมือนกันนะต้องออกแรงนะฮะนี่เราได้ตัวสนุกของเราแล้วเราจะมาวางลูกกันเลยจริงๆเขาก็จะมีเรียงตามสีด้วยนะแต่ว่าเราไม่เรียงแล้วกันแล้วก็ลูกสีขาวใส่เอ้ยแล้วมันตั้งแล้วมันแบบมันเอ็นว่ะเพื่อนๆว้าวมันแตกว่ะ <laughs> มันไม่เป็นทรงว่ะเพื่อนๆเพราะว่าดูจากแผ่นมันไม่ขนานกับพื้นนะเราก็จะใช้ลูกสีขาวพร้อม <laughs> เอ้ยอาเบลเอาเป็นว่าใครลงหลุมก่อนชนะแล้วกันนะโอ้โหเบลชนะไปเลยแล้วกัน <laughs> ขออีกทีนึงว้าวลงเหมือนกันว่าของเล่นโต๊ะสนุกก็ลองดูนะอะไรยี่สิบห้าบาทก็ราคาไม่แพงนะแต่ผมคิดว่าพื้นมันไม่ดีอ่ะของเล่นชิ้นต่อมาก็คือนี่เลยเครื่องครัวนะราคายี่สิบห้าบาทอ่ะเรามาแกะดูกันโอ้มีอะไรบ้างนี่มีอ่าเตาแก๊สนะหนึ่งอันมีผักอะไรเนี่ยคะน้าผักกาดมีผักกาดนะมีตะหลิวมีเหมือนทัพพีเหรอแล้วก็นี่มีกระทะพร้อมไข่ดาวที่สุกแล้ว <laughs> ใส่ตรงนี้แล้วก็นี่มีพิซซ่าด้วยนะนี่เป็นพิซซ่าก็ไหนลองดิมันหมุนได้ไหมอันเนี้ยเอ้ยหมุนได้ใส่ผักไปใส่พิซซ่าไปใส่ผักไปเอาใส่ไม่ได้อ้าวนี่เสร็จแล้วแกงเอาใครชอบ <laughs> ยี่สิบห้าบาทได้มาหลายชิ้นอยู่เหมือนกันตอนนี้ของเล่นเรายังเหลืออีกสามชิ้นนะเพื่อนๆก็จะมีนี่ปิกาจูเดี๋ยวเราค่อยมาใส่นี่มาดูรถกันเลยดีกว่าที่เห็นแน่ๆก็คือมีแถมที่ตักดินมาให้อีกสองอันนะเป็นเหมือนช้อนกับส้อมอันนี้ราคายี่สิบห้าบาทยี่สิบห้าบาทหมดเลยใช่ไหมวันเนี้ย นี่ ใครที่ชอบรถนะ โอ้ นี่นะ มีแถมอันนี้มาด้วยนะ แล้วก็นี่เป็นส้อม แล้วก็นี่ เฮ้ย ดำดินได้นะ แล้วก็อันนี้ เอ้ย ตักได้ เออ ดีอยู่เหมือนกันนะ ล้อ เออ วิ่งดี อ่ะ เรามาดูแมคโครกันบ้าง นี่แมคโครก็ ยี่สิบห้าบาทนะ ตอนแรกนึกว่า เอ๊ะ มันไม่มีที่ตักนี่ อยู่ตรงนี้นะ นี่ที่ตัก ว้าว ได้แล้วนะลองหมุนซิได้หรือเปล่า หมุนตัวรถได้ไหม เอ้ย หมุนได้รอบปะเนี่ย แต่หมุนยากใช่ไหม หมุนยากนิดนึงนะ
มีคน
เออ มีคนสีฟ้านั่งอยู่ด้านในด้วยนะ สวัสดีครับพี่ พี่ฮะ ขอสัมภาษณ์หนะฮะ ช่วงนี้งานเยอะไหมฮะพี่ <laughs> ก็นี่ ไปเล่นตักดินได้นะ ดูจากความแข็งแรงก็โอเคเลยนะ ไม่กองแกงขนาดนั้นนะ ใช้ได้ แต่ก็คือเราคงไม่ได้ไปลงดินให้ดูนะสำหรับคลิปนี้ อ่ะ มาดูอันสุดท้ายของเราเป็นหน้ากากปิกาจู และนี่ก็คือหน้ากากปิกาจูนะ แต่อันนี้ก่อนที่เราจะใส่หน้านะ เราก็ขอ ทำทำความสะอาดก่อน แต่แบบมันอัน เออ พอดีหน้าเลยเหมือนกันนะเนี่ย หน้ากากอันนี้ก็ราคา ยี่สิบห้า บาทนะ วัสดุไม่กองแกงนะ เฮ้ย แข็งแรง ดีดีใช้ได้ เป็นไงมั่งอ่ะ นี่ก็หน้ากากก็โอเคนะ แต่ว่ามันเล็กกว่าหน้าพี่ไปนิดนึงนะ ก็จะใส่ลำบากนิดนึง แต่ถ้าเป็นหน้าของน้องๆก็น่าจะโอเคอยู่ และนี่ก็คือเรื่องราวในวันนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ชอบของเล่นอันไหนก็คอมเมนต์มานะ โอ้โห มันตกหน้า หน้าตก หน้ามันเล็กมาก เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปละ ปิกาจู